เขามีการจับผู้ต้องหาแก๊งปลอมบัตรเครดิตของทูตนิวซีแลนด์นะแม่
ดูสิขายหน้าประเทศมาก
นะคะ เนี่ยตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
อืม
หรือว่า CID จับผู้ต้องหานะคะ แก๊งปลอมบัตรเครดิตทูตนิวซีแลนด์แล้วเนี่ยตระเวนรูดซื้อน้ำมันทั่วไทยเลยแม่
โอ้โห
เสียหายกว่า 10 ล้านบาท
โอ้โห
เรื่องนี้ค่ะกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าบก.ปอศ.จับกุมนางสาวเกศกัญญาอายุ
เออ
44 ปีแม่นะคะ ในข้อหาร่วมกันปลอมบัตรอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ร่วมกันใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอม อันได้มาโดยรู้ว่าเป็นของที่ทำปลอมหรือว่าแปลงขึ้น
อืม
โดยการกระทำดังกล่าวนะคะเป็นการกระทำเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ออกเนี่ยได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้
อืม
เพื่อประโยชน์ในการชำระค่าสินค้าค่าบริการหรือหนี้อื่น แทนการชำระด้วยเงินสด หรือว่าใช้เบิกถอนเงินสดนะคะ แล้วก็ร่วมกันปลอม และใช้เอกสารราชการปลอม โดยจับกุมได้ค่ะ
อืม
ที่ บริเวณหน้าบ้านพักในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลต้นโพอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีแม่ แล้วเรื่องนี้
อืม
เนี่ยสืบเนื่องมาจากช่วงปี 2551 นะคะ สถานเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยเนี่ยก็ได้ให้ฝ่ายกฎหมายนะเข้าแจ้งความร้องทุกข์ว่าเอกอัครราชทูตนะคะ
อืม
ได้ถูกคนร้ายปลอมแปลงบัตรเครดิต แล้วก็นำมาใช้ในประเทศไทย เขาทำอะไรบ้างแม่
อืม
มาติดต่อซื้อข้อมูลบัตรเครดิตจากชาวมาเลเซีย จากนั้นค่ะ
อืม
ก็ได้ทำการทำสำเนาข้อมูลลงบัตรเครดิตปลอมนะแม่นะ ไปใช้ตระเวนชำระค่าน้ำมัน
อืม
เพื่อนำน้ำมันเนี่ยไปขายต่อให้กับปั๊มน้ำมันเถื่อนอีกต่อหนึ่งอีก
อื้อฮือ
และมูลค่าความเสียหายค่ะ กว่า 10 ล้านบาทเลยนะ
เออ
คะ ต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับคนร้ายทั้งขบวนการเลย
โอ้ยสาธุ
แล้วก็จับกุมไปแล้ว
อืม
6 รายด้วยกัน แต่ยังเหลือผู้ต้องหาอีก1ราย จนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ก็สืบสวนพบแหล่งที่อยู่อาศัยก็ลงพื้นที่ แล้วก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหานะคะ แล้วก็นำตัวเนี่ยไปส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 5 นะคะบก.ปอศ.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะนี่ก็จับกุมกันได้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับแก๊งปลอมบัตรเครดิตทูตนิวซีแลนด์นะ
อือหือ เห็นไหม มันไม่รอด
ค่ะเสียหายไปตั้งเยอะ
ทำอะไรผิดไม่รอด ถนนเดินได้บางสาย
ค่ะ
เห็นหน้าตำรวจตกใจ ตุบๆต่อมๆว่าจะเจออะไรไหม
ค่ะนะคะ
เพราะว่าตัวเองทำไม่ดีทำผิด